จังหวัดมหาสารคามนะครับ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ที่บริเวณแหล่งน้ำหนองทูบครัวตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2567 เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล รวมทั้งเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามเขต 6 ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครับ
สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยนะคะได้แก่ปลาตะเพียนขาว 100,000 ตัว ปลานวลจันเทศ 100,000 ตัว ปลายี่สกเทศ 100,000 ตัว ปลาสวาย 200 ตัว และปลาบึก 19 ตัวค่ะ รวมจำนวนทั้งสิ้น 330,219 ตัว โดยได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดมหาสารคามจำนวน 300,219 ตัว และสหกรณ์ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำมโนจำกัดจำนวน 30,000 ตัวค่ะ
ซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ กล่าวว่ากรมประมงมีนโยบายให้สำนักงานประมงทุกจังหวัดจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงในแหล่งน้ำที่เหมาะสมทั่วประเทศ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งพระสงฆ์นิกรนะครับต่างก็ทราบดีว่าพระองค์ท่านทรงอุทิศพระวรกายต่อพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ โดยพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวข้องกับการประมงนะครับทรงพระราชทานแนวพระราชดำริและข้อแนะนำต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรการประมง และการบำรุงรักษาพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อให้มีทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นแหล่งอาหารโปรตีนที่สำคัญของชุมชนอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ